สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำ เสนอนะครับแนะนำวิธีการใช้งานตัวเครื่องมือวัดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือวัดความหนาผิวเคลือบนะครับในส่วนของงานที่เป็นผิวเคลือบเหล็กนะครับแล้วก็ในส่วนของงานที่เป็นผิวเคลือบอลูมิเนียม นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวเครื่องของแบรนด์ EXTECH นะครับเป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับเป็นรุ่น CG204 นะครับ ส่วนประกอบทั้งหมดนะครับของตัวเครื่องนะครับก็จะมีตัวแผ่น ซอฟต์แวร์ นะครับมาให้หนึ่งแผ่นแล้วก็แผ่นตัว manual อีกหนึ่งแผ่นนะครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับไว้เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ นะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่องนะครับนี่คือตัวเครื่อง นะครับก็จะมีปุ่มกดนะครับไว้ ตั้งค่าเซตค่าต่างๆนะครับจอแสดงผลด้านบนนะครับจะเป็นจุดนะครับ สำหรับเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับจุด เชื่อมต่อสาย ยู เอส บี นะครับ ส่วนตัวล่างนะครับตัวล่าง ก็จะเป็นในส่วนของ หัววัดนะครับหรือเซ็นเซอร์วัดนะครับด้านหลัง จะเป็นช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่ นะครับช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่ นะครับก็ไขสกรูนะครับตรงนี้ออกนะครับใช้ถ่านนะครับเป็นแบตเตอรี่ สาม เอ นะครับถ่าน สาม เอ ก้อนเล็กอย่างนี้นะครับจำนวนสองก้อน นะครับ แล้วก็จะมีนะครับจะมีตัว set zero นะครับก็คือเพจนะครับเพจ set zero อันนี้จะเป็นในส่วนของเหล็ก นะครับก็เพจ set zero นะครับในส่วนของตัวอลูมิเนียม นะครับแล้วก็จะมี foil calibrate นะครับ foil calibrate หรือฟอยล์ปรับเทียบ นะครับฟอยล์ปรับเทียบตัวนี้นะครับใช้วัดนะครับแล้วก็ปรับตัวเครื่องให้ได้ค่านะครับตรงตาม ค่าของตัวฟอยล์แต่ละค่านะครับ ห้าร้อยไมครอนบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีสองร้อยห้าสิบ นะครับก็สามารถ adjust นะครับตัวเครื่องให้เท่ากับตัวฟอยล์ calibrate ได้นะครับในกรณีที่ต้องการเช็คความถูกต้องนะครับของตัวเครื่องนะครับ ต่อไปการใช้งานนะครับก็ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ โอเคนะครับก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ โอเค จอแสดงผลนะครับตัวเครื่องก็จะทำการเซตค่า warm ค่านะครับ ด้านข้างนะครับมันก็จะบอกนะครับหน่วยวัดนะครับเป็นหน่วยไมครอนนะครับแล้วก็จอแสดงผล นะครับถ้าเราไม่ทำการวัดมันก็จะยังไม่มีบอกอะไรนะครับ โอเคนะครับก่อนการวัด นะครับถ้าเรา วัดนะครับในงานที่เป็นผิวเคลือบเหล็กให้ใช้ตัว นะครับเพจ ของเหล็กนะครับ ในการ zero นะครับ ให้นะครับตั้งนะครับตั้งตัวเครื่อง เก้าสิบ องศานะครับเก้าสิบ องศากับในแนวดิ่งนะครับเก้าสิบ องศาในแนวดิ่งนะครับกับตัวเพจ นะครับแล้วก็กดลงไปให้ตัวเครื่องดังเสียงบีบนะครับ ตัวเครื่องเสียงบีบนะครับถ้ามันขึ้น สองจุดเจ็ด นะครับให้เรากด zero นะครับในกรณีกด zero ให้กด zero ที่ ตัวเครื่องนะครับวัดอยู่กับเพจ นะครับ นะครับให้กดลงไปนะครับ เมื่อตัวเครื่องอ่านค่านะครับกดลงไปอยู่นะครับให้กด zero แล้วมองที่จอแสดงผลค่าเสียงบีบจะดังปี๊บนะครับแล้วจอแสดงผลจะขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ อย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือการ zero นะครับแนวดิ่ง เก้าสิบ องศาตั้งลงไป นะครับให้ขึ้นเสียงบีบจากนั้นกด zero ให้มีเสียงบีบ นะครับแล้วก็ดูว่าจอแสดงผลขึ้นเลขศูนย์อันนี้คือคือ zero ได้นะครับมันก็จะบอกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไมครอนนะครับก็คือเราวัด เหล็กอยู่ฟารัด นะครับมันก็จะมี ferrous non-ferrous นะครับอันนี้เราสามารถตั้งค่าได้เลยถ้าเราวัดเหล็กอย่างเดียวเราก็เลือกเป็นเหล็กก็ได้นะครับอันนี้เป็นเลือกเป็น auto ก็คือมันจะสลับให้ auto นะครับในกรณีที่ ตัวเครื่องนะครับสลับกันวัดเป็นเหล็กแล้วก็วัดอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเราจะมาทดสอบ นะครับว่า ตัวเครื่องนะครับวัดตรงหรือเปล่านะครับ ก็ในกรณีที่ใช้ foil calibrate นะครับเราสามารถเลือกค่าต่างๆได้นะครับเลือกยังไงนะครับก็คือเลือกให้ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับงานที่เราจะวัด อย่างผมจะวัดความหนาผิวเคลือบนะครับประมาณ สองร้อยนะครับสองร้อยหรือสามร้อยผมก็เลือกสองร้อยห้าสิบได้นะครับ โอเคนะครับเลือกที่สองร้อยห้าสิบ เมื่อเลือกที่สองร้อยห้าสิบเรียบร้อยผมก็ทำการวัด นะครับตั้งเก้าสิบองศาเหมือนตัวตอน set zero นะครับ อ่ะ ถ้าอย่างนี้นะครับมันก็จะออกมาสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็คือบวกลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับลองวัดดูนะครับ ถ้าในกรณีนะครับถ้าผมวัดไปอย่างนี้ในกรณีที่ มันค่าไม่ตรงนะครับค่า สองร้อยสี่สิบห้านะครับ โอเคผมต้องการ zero นะครับหรือไม่ใช่ครับผมต้องการ set set ให้มันได้อ่าสองร้อยห้าสิบ นะครับเซตให้มันได้สองร้อยห้าสิบผมก็ทำการเซตโดยการกด set set เข้าไป นะครับกดเซตเข้าไป นะครับ กดเซตนะครับ เราสังเกตว่ามันก็จะมี static view มีค่านะครับเซตต่างๆนะครับ ปุ่มด้านขวาจะกลายเป็นปุ่ม select หรือปุ่มเลือกนะครับ ปุ่มด้านซ้ายจะเป็นปุ่ม escape ออกนะครับ ใน สอง ปุ่ม บนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มลูกศรขึ้นลงเพื่อเลื่อน นะครับ เลื่อนอ่าเราก็เลื่อนไปที่ ฟังก์ชัน calibrate นะครับ calibration นะครับ แล้วก็กด select อ่านะครับ แล้วก็เปิดว่า enable มัน มันตอนนี้มัน disable อยู่ ก็เปิด enable select เรียบร้อยแล้วก็กดออก นะครับ แล้วก็จัดเลยครับ ให้มันได้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค ปรับนะครับ ใช้ปุ่มลูกศรขึ้นลงเป็นปรับขึ้นปรับลง พอได้ สองร้อยห้าสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กด โอเคนะครับ เมื่อเรา ปรับนะครับ ปรับเข้าไป ที่ calibrate นะครับ แล้วก็เราก็ enable มันนะครับ แล้วก็ ออกมาวัดนะครับ ปรับนะครับ โดยใช้ลูกศรขึ้นลง เมื่อเราปรับที่ สองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปเซตค่านะครับ ก็คือ ไปที่ calibrate เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วก็ปิดมัน นะครับ ปิด calibrate นะครับ แล้วก็เราก็ออกมาวัดนะครับ นะครับ ค่ามันก็จะได้ใกล้เคียง สองร้อยห้าสิบ นะครับ ในกรณีที่ ฟอยล์ calibrate ตัวอื่นก็ทำเหมือนกัน นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็อย่างค่า หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ อ่า ถ้ามันไม่ได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง อย่างเงี้ย เราก็เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ calibrate นะครับ calibrate นะครับ แล้วก็เปิดมัน นะครับ อ่า นะครับ เลือกไปที่ calibrate นะครับ แล้วก็เปิดมันนะครับ แล้วก็ โอเค แล้วก็ปรับมาที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็เข้าไปปิด นะครับ โอเค แล้วก็วัด นะครับ แล้วก็วัด ก็จะได้ค่าที่ใกล้เคียงหรือค่าที่ตรงกันนะครับ ในกรณีที่เป็นตัวอลูมิเนียมหรือตัวงานที่แม่เหล็กดูดไม่ได้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ วิธีการเซตก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ต้องใช้เป็นเพจนะครับ เพจอลูมิเนียมตัวนี้ในการ zero นะครับ พอ zero ปั๊บ นะครับ พอ zero ปั๊บนะครับ ตัวไอคอน เอฟ อี นะครับ มันก็จะกลายเป็น เอช เอฟ อี นะครับ คือในกรณีที่ นะครับ เป็น เอ็น เอฟ อี นะครับ คือในกรณีที่ตัวนี้เป็น non ferrous คือไม่ใช่ประเภทงาน งานเหล็กหรืองานแม่เหล็กดูดได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็กดลงไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วกด zero เหมือนเดิมอย่างนี้ นะครับ ครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆนะครับ static view นะครับ option นะครับ พวกนี้เราก็เป็นการตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับ ผมแนะนำ นะครับ ให้กำหนดแค่นะครับ เข้าไปกำหนด แค่พวก นะครับ limit พวกนี้นะครับ อย่าง option นะครับ อย่าง option นะครับ นะครับ พวกนี้นะครับเราสามารถนะครับเรียนรู้ได้จากตัว manual นะครับ option มันก็จะมีโหมดวัดนะครับ โหมดวัดนะครับ โหมดวัดมันก็จะบอกว่า single mode นะครับ ผมแนะนำห้ามเปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนมันจะวัดค่าไม่ได้เพราะตัว probe มันเป็น single mode นะครับ แล้วก็เป็น working นะครับ working นะครับ working สามารถ เลือกนะครับ เลือกเป็นกลุ่มได้ อันนี้เราใช้ direct นะครับ ก็คือโดยตรงเลย นะครับ ตัวนี้นะครับ auto นะครับ อย่างที่ผมบอกคือผมเลือกที่ auto นะครับ ใครจะเลือกว่า วัดนะครับเป็น auto นะครับ หรือวัดแค่เหล็ก หรือวัดแค่ไม่ใช่เหล็กอย่างเงี้ยก็เลือกได้ นะครับ นะครับ นี่ครับ เข้าไปนะครับ user นะครับ user probe นะครับ ก็เลือก นะครับว่าเป็น auto หรือเป็น เอฟ อี หรือเป็น เอช เอฟ อี นะครับ เราสามารถเลือกได้ กด auto ไว้ก็ได้ครับ ก็ ไม่เสียหายอะไรนะครับ มันก็จะ auto ให้อัตโนมัติ ว่าคุณกำลังวัดอะไรอยู่นะครับ ครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับของตัว CG สองศูนย์สี่ นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ